อดีตพ่อนักบิด MOTOGP ออกมาพูดว่าใครควรจะเป็นนักบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณตอนนี้ของ MOTOGP สวัสดีกับ MOTOGP นะครับและแล้วชิโก้ลอเรนโซนะครับซึ่งก็เป็นพ่อของฮอเกลอเรนโซเนี่ยซึ่งเขาก็ออกมาพูดแล้วก็มีความเชื่อมั่นอยู่ในใจณตอนนี้นะฮะว่าใครควรจะเป็นนักบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ MOTOGP ณตอนนี้นะฮะซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนนะครับซึ่งเขาก็มีความคิดเห็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างและใครนะครับที่เขาคิดว่าควรจะเป็นนักบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณตอนนี้ของ MOTOGP
และแล้วก็มีผู้ออกมาพูดนะครับเหมือนกับจะฟันธงว่าณตอนนี้เนี่ยใครเป็นนักบิด MOTOGP ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ MOTOGP คนที่พูดออกมาเนี่ยก็คือชิโก้ ลอเรนโซคุ้นกันไหมครับกับคำว่าลอเรนโซเขาก็เป็นบิดาของฮอเก ลอเรนโซนั่นเองนะครับฮอเก ลอเรนโซเนี่ยก็ถือว่าเป็นอดีตนักบิด MOTOGP ที่ณตอนนี้เนี่ยแขวนหมวกกันน็อกไปแล้วนะครับทางด้านของพ่อของฮอเก ลอเรนโซอย่างชิโก้ ลอเรนโซเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่าณตอนนี้มีอยู่2คนเดากันถูกไหมฮะซึ่งแน่นอนครับนั่นก็คือมาร์ค มาร์เกซกับวาเลนติโน รอสซี่ชิโก้ ลอเรนโซเขาก็พูดเปรียบเทียบนะครับสมัยที่วาเลนติโน รอสซี่เนี่ยมารับหน้าที่ต่อแทนจากมิกนูฮานในรุ่น 500 ซีซีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคู่แข่งของรอสซี่เองก็จะมีใครบ้างล่ะก็มีกิบานาวคาปริรอสซี่เบียจี้แล้วก็มีแลนดรีแต่ในยุคของสมัยที่มาร์ค มาร์เกซมาถึงนะตอนนั้นเนี่ยมาร์ค มาร์เกซเนี่ยจะต้องเผชิญกับฮอเก ลอเรนโซแดนนี่ เปโดซาแล้วก็คู่แข่งตลอดกาลแล้วก็เป็นคู่กัดด้วยก็คือวาเลนติโน รอสซี่นั่นเองในความหมายของชิโก้เนี่ยก็คงแปลได้ว่าในสมัยที่รอสซี่เนี่ยอยู่ในรุ่น 500 ซีซีที่มารับช่วงต่อจากมิกดูฮานเนี่ยคู่แข่งของเขาเนี่ยก็ประมาณนี้นะแต่ในสมัยของมาร์ค มาร์เกซที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยคู่แข่งของมาร์ค มาร์เกซเนี่ยดูแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมีฝีมือทั้งนั้นคือมันก็เหมือนกับช่วงเวลาของแต่ละคนนะฮะอย่างช่วงที่รอสซี่มาเนี่ยแน่นอนคู่แข่งของเขาก็ไม่ใช่ไม่มีฝีมือคู่แข่งของเขาก็มีฝีมือแต่ในช่วงของที่มาร์ค มาร์เกซขึ้นมาเนี่ยซึ่งแน่นอนเราก็เห็นกันอยู่ว่ามาร์ค มาร์เกซเนี่ยคู่แข่งของเขาก็ฝีมือก็ไม่ธรรมดาอย่างฮอเก ลอเรนโซแดนนี่ เปโรซ่าอย่างนี้แล้วก็ตัวของวาเลนติโน รอสซี่ด้วย แต่ก็ต้องเป็นที่ยอมรับนะครับว่าทางด้านของวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยเป็นที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตามาก่อนมาร์ค มาร์เกซนะฮะซึ่งก็วาเลนติโน รอสซี่เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีคนรู้จักไปทั่วโลกเลย จนถึงตอนนี้เนี่ยแฟนคลับของเขาก็ยังอยู่อย่างเหนียวแน่นนะครับซึ่งรอสซี่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแชมป์โลก 9 สมัยถ้าเกิดเปรียบกับมาร์ค มาร์เกซแล้วก็แน่นอนมาร์ค มาร์เกซในชื่อของชื่อเสียงคนรู้จักทั่วโลกก็มีพอๆกับวาเลนติโน รอสซี่ซึ่งการเป็นแชมป์โลกของมาร์ค มาร์เกซเนี่ยก็ตอนนี้เป็น 8 สมัย แต่จะทำได้เป็นอีก 9 สมัยได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะในการที่มาร์คเนี่ยย้ายมาอยู่ทีมโรงงานดูคาติแล้วในปีนี้ 2025 จะเป็นอย่างไรบ้างขณะที่ต้องพูดกันตรงๆว่าวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยตอนที่เคยอยู่กับดูคาติเนี่ยผลงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างอันนี้ก็ต้องไปค้นหากันเอาเองนะครับจากที่พูดมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยก็ทำให้ชิโก้นะครับซึ่งเขาก็มีความเชื่อนะแล้วก็เหมือนกับเทใจให้กับมาร์ค มาร์เกซนะว่าเป็นนักบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน MOTOGP เมื่อเทียบกับวาเลนติโน รอสซี่ แต่ถึงอย่างไรนะครับทางด้านของชิโก้ ลอเรนโซเนี่ยเขาก็มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าจะมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่สามารถที่จะท้าแล้วก็ประลองแข่งขันกับมาร์ค มาร์เกซได้เขาคนนั้นก็คืออ้าวทายกัน แน่นอนไม่ใช่ฮอเกมาตินแต่เป็นฟรานเชสโก บัญญายา นั่นก็เป็นความเชื่อนะครับของชิโก้ ลอเรนโซนั่นเองนะที่เขาเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยปีนี้ 2025 เนี่ยคู่แข่งที่จะสามารถประลองท้าชิงแข่งขันกับมาร์ค มาร์เกซได้ก็คือฟรานเชสโก บัญญายาหรือว่าเปโก้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านชิโก้เนี่ยเขาก็ให้ความเห็นนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นตอนก่อนเนี้ยแน่นอนผู้ที่สามารถที่จะประลองแล้วก็แข่งขันในระดับเดียวกับมาร์ค มาร์เกซได้นั่นก็คือฮอเกมาตินนั่นเองณตอนนั้นเนี่ยฮอเกมาตินก็ยังอยู่กับพรีมาพราแม็กใช่ไหมฮะแต่ว่าปีนี้ 2025 มาตินเนี่ยเขาย้ายไปอยู่กับอาร์พิเลียแล้วทางด้านของชิโก้เองเนี่ยก็เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยมั่นใจนะกับอาร์พิเลียว่าสมรรถนะของตัวรถจะเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งชิโก้เองเนี่ยก็ยังรอดูว่ามาตินนั้นจะเป็นอย่างไรในปีนี้ทางชิโก้เองเนี่ยณตอนนี้ก็เหมือนกับว่ายังรอดูอยู่ว่ามาตินเนี่ยกับทางทีมอาพิเลียจะเป็นอย่างไรก็พูดง่ายๆแหละก็เหมือนกับว่ารอดูว่ามาตินเนี่ยกับอาพิเลียจะไปได้ดีไหมจะเก่งแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าทางด้านของมาตินแล้วก็อาพิเลียเองเนี่ยไปได้ดีเขาจะให้ฮอเกมาตินเนี่ยอยู่ใน3อันดับแรกซึ่งอันดับ1นั่นก็คือฟรานเชโก บานยา2มาร์ค มาเกต3ฮอเกมาตินนั่นเองก็เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนบุคคลนั่นเองนะครับก็เป็นความคิดของพ่อของอดีตนักบิดฮอเก ลอเรนโซนั่นก็คือชิโก้ ลอเรนโซนั่นเองนะฮะเขาก็มีความคิดเห็นแบบนี้นะตามที่เขาดูมาแล้วก็คิดไว้นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ